ว่าด้วยเรื่อง MMR Dota 2 Ranking Matchmaking Rating คือค่าคะแนนที่ใช้วัดระดับความสามารถของผู้เล่น Dota 2 ผู้เล่นที่มี MMR สูงจะถือว่ามีฝีมือดีกว่าผู้เล่นที่มี MMR ต่ำ MMR จะถูกคำนวณจากผลการแพ้ชนะของผู้เล่น โดยผู้เล่นที่ชนะจะได้รับ MMR เพิ่มขึ้น และผู้เล่นที่แพ้จะได้รับ MMR ลดลง ปริมาณ MMR ที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น ความแตกต่างของ MMR ระหว่างทั้งสองทีม ตำแหน่งของผู้เล่นในทีม และระยะเวลาที่ผู้เล่นเล่นในเกม ระดับความยากของเกมจะคำนวณจาก MMR เฉลี่ยของผู้เล่นทั้งสองทีม โดยเกมที่ MMR เฉลี่ยของทั้งสองทีมใกล้เคียงกันจะถือว่ายากกว่าเกมที่ MMR เฉลี่ยของทั้งสองทีมต่างกันมาก ผลงานของผู้เล่นแต่ละคนจะพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ เช่น Kill Death Assist GPM XPM และ Net Worth โดยผู้เล่นที่มีส่วนร่วมในการฆ่าและช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมมากขึ้น จะได้รับ MMR เพิ่มขึ้นมากกว่าผู้เล่นที่มีส่วนร่วมในการฆ่าและช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมน้อยกว่า
วิธีดู MMR Dota 2 Ranking วิธีเช็คค่า MMR Dota 2 Ranking ของตัวเองในหน้าโปรไฟล์ ผู้เล่นสามารถตรวจสอบ MMR ของตัวเองได้จากหน้าโปรไฟล์ในเกม ผู้เล่นที่มี MMR สูงมากจะมีไอคอนเหรียญตาพิเศษแสดงอยู่ เปิดเกม Dota 2 คลิกที่ไอคอนโปรไฟล์ของคุณที่มุมซ้ายบน คลิกที่แท็บ สถิติ MMR ของคุณจะแสดงที่มุมขวาของหน้าต่าง ก่อนจะมี rank ผู้เล่นใหม่จะต้องเล่นโหมดปกติให้ครบ 100 ชั่วโมงก่อน ถึงจะเริ่มเล่นโหมดจัดอันดับได้ เพื่อเป็นการเรียนรู้และเข้าใจตัวเกม เมื่อครบจำนวนชั่วโมงแล้ว ผู้เล่นทุกคนจะเข้าสู่โหมดปรับเทียบสั้นๆ โดยมีคะแนนเริ่มต้นตามอันดับก่อนหน้านี้ หรือ Calibrate MMR การปรับเทียบจะไม่ใช้จำนวนเกมตายตัวอีกต่อไป โดยผู้เล่นจะถือว่าปรับเทียบเสร็จสิ้น เมื่อค่าความเชื่อมั่นอันดับเพิ่มสูงกว่าค่ากำหนด เมื่อปรับเทียบแล้ว มีโอกาสที่คุณจะมีเหรียญตาอันดับต่างไปจากเดิม อย่างไรก็ตาม แม้เหรียญตาของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก แต่สามารถคาดหวังได้ว่าจะยังคงจับคู่กับผู้เล่นในระดับทักษะใกล้เคียงกันได้ แมตช์จะไม่เพิ่มหรือลด MMR คงที่อีกต่อไป โดยจะเปลี่ยนแปลงจากหลายปัจจัย รวมถึงคะแนนอันดับและค่าความเชื่อมั่นอันดับของผู้เข้าร่วม อย่างไรก็ตาม เราจะมีค่าเพิ่มหรือลดสูงสุดต่อแมตช์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลเสีย ค่าความเชื่อมั่นอันดับของผู้เล่นจะลดลงช้าๆ ตามเวลา หากผู้เล่นดังกล่าวไม่ได้เล่นในแมตช์
Herald 0-661 MMR Herald ถือเป็น rank ต่ำสุดในเกม Dota 2 ผู้เล่นส่วนใหญ่จะเป็นผู้เริ่มต้นและประสบการณ์ในการเล่นเกมแนว MOBA เพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลย Herald 10 MMR Herald 2 154 MMR Herald 3 308 MMR Herald 4 462 MMR Herald 5 616 MMR Guardian 770 ถึง 1,386 MMR เมื่อก้าวข้าม Herald มาแล้ว คุณจะรู้สึกว่าเกมมีการแข่งขันกันมากขึ้น เนื่องจากผู้เล่น Guardian ส่วนใหญ่ใช้เวลาในการเรียนรู้ ความเข้าใจของ Dota 2 พยายามเล่นในตำแหน่งตัวเอง ทำหน้าที่หลักของตำแหน่งนั้นๆ และพัฒนาการเล่น ความเข้าใจในเกมให้มากขึ้น เช่นการ last hit การ deny เป็นต้น เพื่อผลักดันตัวเองให้ไป Crusader Guardian 1 770 MMR Guardian 2 924 MMR Guardian 3 1078 MMR Guardian 4 1232 MMR Guardian 5 1386 MMR Crusader 1540 ถึง 2156 MMR Crusader เป็นระดับที่ผู้เล่นเริ่มศึกษาเกม คุณจะสังเกตเห็น player เลือกเล่นฮีโร่ที่เป็น meta มากขึ้น ออกของตามสถานการณ์ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่สามารถเพิ่มอัตราการชนะได้ การก้าวข้ามจาก Crusader ไปสู่ Archon คือการรู้ว่าตำแหน่งไหนที่เหมาะกับคุณ Crusader 1 1540 MMR Crusader 2 1694 MMR Crusader 3 1848 MMR Crusader 4 2002 MMR Crusader 5 2156 MMR Archon 2310 ถึง 2926 MMR Archon เป็นระดับที่ผู้เล่นเริ่มเข้าใจพื้นฐานของเกม Dota 2 ได้แล้ว แต่ยังคงมีข้อผิดพลาดอยู่บ้าง ผู้เล่นระดับ MMR Dota 2 Ranking Archon มักจะมีทักษะการเล่นเกมที่ดี เช่นการฟาร์ม การจัดการเลน และการเข้า teamfight แต่อาจยังไม่เข้าใจกลยุทธ์ระดับสูงอย่างสมบูรณ์ เช่นการวางแผนเกม การอ่านเกม และการตัดสินใจ ฝึกฝนฮีโร่ที่เหมาะกับสไตล์การเล่นของคุณ ศึกษากลยุทธ์ระดับสูงของเกม Dota 2 เรียนรู้วิธีการจัดการเลนอย่างมีประสิทธิภาพ
4. Legend 3080 MMR Legend 2 3234 MMR Legend 3 3388 MMR Legend 4 3542 MMR Legend 5 3696 MMR Ancient 3850 ถึง 4466 MMR Ancient เป็นระดับที่ผู้เล่นเริ่มเข้าใจยุทธวิธีระดับสูงของเกม Dota 2 ได้อย่างสมบูรณ์แล้ว แต่ยังคงมีข้อผิดพลาดอยู่บ้าง ผู้เล่นระดับ Ancient มักจะมีทักษะการเล่นเกมที่ดี เช่น การฟาร์ม การจัดการเลน การคุม teamfight และการเข้า roam แต่อาจยังไม่เข้าใจยุทธวิธีระดับสูงอย่างสมบูรณ์ เช่น การวางแผนเกม การอ่านเกม และการตัดสินใจ และยังไม่ค่อยมีการสื่อสารภายในทีม บางทีอาจจะติดฟาร์มมากเกินไปจนละเลยเพื่อนร่วมทีม อดทนและฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เรียนรู้วิธีเล่นในบทบาทต่างๆ พยายามคุม timing โซนการเล่น และเรียนรู้ที่จะเข้าใจตำแหน่งการเล่นฮีโร่ที่เราเล่นให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ฝึกฝนฮีโร่ที่ได้รับความนิยมใน Meta ในปัจจุบัน
Ancient 1 3,850 Ancient 2 4,400 Ancient 3 4,158 Ancient 4 4,312 Ancient 5 4,466 Divine 4,620 ถึง 5,420 MMR Divine เป็นระดับที่ผู้เล่นเข้าใจเกม Dota 2 ได้อย่างสมบูรณ์แล้ว และมีทักษะการเล่นเกมที่ยอดเยี่ยม เล่นเป็นทีม มีการสื่อสารกันกับผู้เล่นตลอดเวลา ผู้เล่นระดับ Divine มักจะมีทักษะการฟาร์ม การจัดการเลน การคุม teamfight การเข้า roam การอ่านเกม และการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยม รู้จักบทบาทหน้าที่ในตำแหน่งของตัวเองเป็นอย่างดี รู้จัก timing ไอเทม ฮีโร่ว่าเก่งในช่วงไหน เรียนรู้ที่จะเล่นฮีโร่ที่ได้รับความนิยมใน Meta ปัจจุบัน ศึกษาเทคนิคการเล่นฮีโร่ต่างๆ จากผู้เล่นระดับสูง รู้จักวิเคราะห์เกมของตัวเองเพื่อหาข้อผิดพลาด Divine 1 4,620 Divine 2 4,820 Divine 3 5,020 Divine 4 5,220 Divine 5 5,420 Immortal 5,420 บวก MMR ผู้เล่น Ranked Immortal เป็นผู้เล่น Dota 2 ที่อยู่ในระดับสูงสุดของระบบ MMR Dota 2 Ranking ผู้เล่นเหล่านี้จะมีทักษะการเล่นเกมที่ยอดเยี่ยม และความเข้าใจในเกมอย่างลึกซึ้ง มักจะมีทักษะการเล่นฮีโร่ที่หลากหลาย ซึ่งช่วยให้พวกเขาสามารถเล่นฮีโร่ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ ผู้เล่น Ranked Immortal มักจะมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ ทักษะการฟาร์มที่ยอดเยี่ยม ทักษะการจัดการเลนที่ยอดเยี่ยม ทักษะการคุม teamfight ที่ยอดเยี่ยม ทักษะการเข้า roam ที่ยอดเยี่ยม ทักษะการอ่านเกมและการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยม ทักษะการสื่อสารที่ยอดเยี่ยม และทักษะการควบคุมอารมณ์ที่ยอดเยี่ยม